ลืมเลย ลืม
เอา
ลืมอันนี้
เอ
น้ำลำไยเหรอ
๊
เอาน้ำแดง น้ำแดง น้ำแดง
เที่ยวไหม
ไม่เค็มเค็ม
น้ำลำไยห้าแก้วค่ะ ออกแป๊บ
เออเอาจัดไป
คิวอยู่นี่หนูคิวอยู่นี่มาต่อคิว
เออ
ห้าแก้วห้าแก้วไอ้เบิร์ด
รัดเมาเนี่ยมันเบิดเอ้ย
นี่เลยครับต่อเลยครับ
ตักน้ำแข็งอย่างเดียวมันก็มึนให้เบิร์ด ห้าแก้ว
เอาตีบรัดเดี๋ยวผมจะผม แข็งเว้ย
ยี่สิบบาทครับ ต่อแถวได้เลยครับ
ซ่อมอยู่ไหนซ่อม
โอ้ได้เยอะได้เยอะเนื้อได้เยอะถือว่า
นั่ง
ใช่ไหมอ่ะ
ครับ
อืม
มันนี่มันนี่มันนี่
เอาเอาเอา
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ได้เลย
เร็วๆตักมาเร็วๆ
เดี๋ยวขอซิมหน่อย
ชิมมึงจักหน่อย
ซิมเบิงซิมเบิง
แค่ตักน้ำแข็งมึงยังช้าเลยมึงจะไปทำอะไรวะ
อะไร
ใส่ได้น้อยปลาเค็มอ่ะ
นะบอกว่าปลาร้าเยอะงั้นดิ
สามตอนเลยเหรอ
เออ
สามช้อนเลย
นี่
เฮ้ยเจ้มจน
ไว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 
อร่อยอร่อย เดี๋ยวร้านมีขนมจีนว่ะ
ต่อแถวได้เลยครับ
เอาหนูตอบ
มา
<laughs> หนูของยาย
ห้าแก้ว แก้วห้าแก้ว ลำไยหนึ่งเขียวหนึ่ง
ผักอยู่ทางนู้น
จ้าจ้าไม่เน้นไม่เน้น
อืม
ให้ตังค์เลยเด้อ
ครับผม
เออเดี๋ยวเอาน้ำก่อน
สองสามสี่ห้า ลำไยหนึ่งเขียวหนึ่ง
จอดตรงไหนนะ <laughs> รอหมูแผ่นอยู่ก็ทอดอยู่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาน้ำก่อน ของยายสองแก้ว
น้ำเขียวน้ำเขียว ขอน้ำเขียวหน่อย ไม่ออก เอาไปเขียวหนึ่งลำไยหนึ่ง นะพี่เบิร์ต ลำไยหนึ่งเขียวหนึ่ง
เจ๊ครึ่งโลไม่มีอ่ะยายจะซื้อไปต้มไม่
มีโลหนึ่งจ้า
อ๋อครึ่งไม่มี
ลำไยหนึ่งเขียวหนึ่ง แล้วก็ลำไย
ยาย ยายสองแก้ว
ลำไยสองแก้ว
อ๋อยายจะซื้อไปต้มมีแต่กิโลตัง ไม่พอมั้งเอามาพันเดียว
ลำไย แก้วยาย
สอง ให้เยอะๆเลยใจดี
เยอะกินไปเถอะยาย ยี่สิบบาท
เอออิ่มเลย หิวหิวนี่อิ่มเลย
เฮ้ยมาดิยายก็รออยู่ มามาเฮ้ยมามาขายแล้ว
ยายยายหิวน้ำเลย
ยายหิวน้ำแล้วเร็ว ไปไหนมันหมดวะ
ยายคอแห้งแล้ว
ไปขายกะหรี่ไป
ขายกันเลย เก็บเงินตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ลำไยถูก หืม
เก็บเงินตรงนี้อ่ะ
ได้ยายกับลูกน้องพี่ยาเลย
อ่าหนู หนูหลอดให้ยายด้วย
เอากี่แก้วเอากี่แก้ว
อ๋อหยิบหลอดได้เลย ไม่ต้องให้หยิบให้ยุ่งอยู่
เอาสามแก้ว
นั่นแบงค์ร้อยยาย
สามแก้ว
น้ำลำไย
เฮ้ยลำไยหมดเอามาเติมหน่อย ลำไยหมด เติมก่อนเติมก่อนเอาหม้อไม่เอาหม้อตัก เทหน่อยเติมเติม ร้อนเหรอไม่มีเย็นเหรอ แล้วหม้อนั้นมีลำไยไหม หม้อนี้มีลำไยไหม ไปบอกให้จิ๋วต้มอีกไป ตักตักอันนี้ออกใส่ถัง ทีนี้ ไปต้มมาใหม่เอามาเยอะๆ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเจ๊ตักเอง ก็เดี๋ยวไอ้เขาถ่ายลำไยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊พาไปไปไปจัดโต๊ะให้เขาเลยข้างในห้องแอร์ เฮ้ยที่โต๊ะกินข้าวข้างหน้า มามาเจ๊ตักให้กี่แก้ว แก้ว เอาออกเลยเอาออกเลย
เดี๋ยวพี่เซ็นไปหน่อยนะจ๊ะ
รอแป๊บรอแป๊บรอลำไยอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
รอได้ไหมรอได้ไหม
รอรอได้อยู่แล้ว อันนี้ถังขยะนี้นี่ลูก
ตักน้ำแข็งก็ไม่ทันเลย
เมื่อกี้ป๊าป๊าซื้อไก่แล้วใช่ไหม
เร็วๆตักน้ำแข็งเร็วๆไม่ทันแล้ว เฮ้ยตำส้มตำหน่อยตำส้มตำหน่อยพ่อค้า
ร้านแก้วค่ะ
ข้าวก็จะกินส้มตำก็จะขายมึงอ่ะ
ก่อนได้เลยนะคะ ตามรสจัด
เอารสจัด
เอารสแซ่บ
แก้วรสจัดเอาไปกี่เม็ด
ป้าไอเอาแต่ป้า
ครบอายุ
สามแก้ว สามแก้ว
เอานะ
ครับ
แก้วหมดเอามาดิแก้วหมด นี่เบิร์ดเบิร์ดอยู่นี่ แก้วเอาออกไหมหมดเอาถุงทิ้งไป อร่อยค่ะ เอากี่แก้วแก้วเดียว
ไปท้ายสุดเลยนะ
เอาเลยใช่ไหมเอลเออมันเผ็ด
อะไรเผ็ด
เอาเอาเอานำ
กินอร่อยนะ
ลงใช่ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงได้ได้ ไม่ล้นไม่เลิกตักบ้านเรา
โอ้ล้นเลย อะไรนะยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบ
หมดมานี่ลูกมาถือสายน้ำแม่แม่หน่อย
นาทีหมด หลอดกินเองเลยหลอด กี่แก้วครับ
แก้วเดียวก็พอแล้วเนี่ยคนเดียว
แล้วก็ ฝาแล้วก็ก็ถือหลอดเอาเองลูก ฝา สองถุงจ้าสองแก้วสองถุง
พี่ยา พี่ยา
เอาเป็นถุงค่ะ
ผมจะสั่งไก่ไปถวายเนรวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยทำไงสามร้อย ไม่ได้
ไม่ได้เราลูกค้าเรามันแน่นไปหมดเราทอดไม่ทัน
ไปไป
เก้าเก้าโมงเช้าอ่ะ
ร้าน พี่ยาแบบคือลูกค้าเยอะไงเขามาแล้วก็ไม่ได้กิน เอาถุงด้วยนะกลับบ้านใช่ไหม
ล่วงหน้าก็ไม่ได้ ได้เลย ให้ลูกเนรที่ตลิ่งชันได้
ไม่ยอมเตือนเลย พี่ก็ลืมเลย
ลูกค้าเรามาเขาอยากได้กินไง
ตอนเช้าเลยนะ
เออเราทำไม่ไหวไง
กูว่าครกเนี้ยแม่ง
ลูกค้าเราเยอะ
กูว่าครกเนี้ยครกเนี้ยเพื่อนป๋องแม่งแฝงแผงลิฟต์แน่เลยครกเนี้ย
ให้เขาด้วยของตำให้เขาด้วยนะ
โอ้
ได้เลย
เอากี่แก้ว
ครกเนี้ยแผงลิฟต์แน่เลย
เอากี่แก้วเนาะ
หันไปหันมาลืมมะนาว
เพื่อนป๋องลืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป๋อง พี่ป๋องเออพี่ป๋อง
พวกนี้ของใครอ่ะ
ของผมเมื่อกี้ต้องสั่ง
เอาแบบเผ็ดๆใช่ไหม
ใช่แล้ว สิบล้อเลี้ยวหลังอ่ะ